สติโกเลคโตนเป็นฮอร์โมนพืชกลุ่มที่จัดเป็นสารประกอบประเภทคาโรทีนอยด์ derived compound SLs ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางสัณฐานของพืช เช่น การยับยั้งการแตกกิ่งด้านข้าง การควบคุมการเจริญของราก และการตอบสนองต่อภาวะขาดธาตุอาหาร โดยเฉพาะฟอสฟอรัส นอกจากนี้ SLs ยังทำหน้าที่เป็นสารส่งสัญญาณระหว่างพืชกับสิ่งมีชีวิตอื่น เช่น การกระตุ้นการงอกของเมล็ดพืชกาฝาก และการสื่อสารกับเชื้อราไมคอร์ไรซาในดิน หลักการส่งสัญญาณของ SLs ภายในเซลล์ การส่งสัญญาณภายในเซลล์จะเริ่มต้นจากการที่โมเลกุลของ SLs ถูกตรวจจับโดยโปรตีนตัวรับสัญญาณที่เรียกว่า ดี สิบสี่ ดี สิบสี่ ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดอัลฟาเบต้าไฮโดรเลส ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถจับและย่อยสลาย SLs ได้ เมื่อ SLs จับกับ ดี สิบสี่ จะทำให้โครงสร้างของโปรตีน ดี สิบสี่ เปลี่ยนแปลง ส่งผลให้เกิดการกระตุ้นกระบวนการส่งสัญญาณภายในเซลล์ บทบาทของโปรตีน แม็กทู และโปรตีนยับยั้งการส่งสัญญาณ หลังจากที่ ดี สิบสี่ ถูกกระตุ้นแล้ว ดี สิบสี่ จะทำงานร่วมกับโปรตีนอีกชนิดคือ แม็กทู แม็กทู เป็นโปรตีนที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบ เอส ซี เอฟ อี สาม Ubiquitin Ligase Complex ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการย่อยสลายโปรตีน ในสภาวะปกติจะมีโปรตีนกลุ่ม เอส เอ็ม เอ็กซ์ แอล หรือ ดี ห้าสิบสาม ทำหน้าที่ยับยั้งการส่งสัญญาณของ SLs อยู่ เมื่อ SLs ถูกตรวจจับ ระบบ เอส ซี เอฟ แม็กทู จะติดยูบิควิตินให้กับโปรตีนยับยั้งเหล่านี้ ทำให้ถูกย่อยสลายด้วยโปรเตโซม เมื่อโปรตีนยับยั้งถูกกำจัด การส่งสัญญาณของ SLs จะเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ ผลของการส่งสัญญาณ SLs ต่อการเจริญเติบโตของพืช ผลที่ตามมาก็คือการยับยั้งการแตกกิ่งด้านข้าง ทำให้พืชควบคุมรูปทรงการเจริญเติบโตได้ รวมถึงการปรับโครงสร้างรากให้เหมาะกับการดูดธาตุอาหารในสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เช่น สภาวะขาดฟอสฟอรัส ดังนั้น SLs จึงมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้พืชใช้ทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มโอกาสในการอยู่รอด